สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่ออาจจะคุ้นๆกันอยู่ แต่บทบาทจริงๆเนี่ยอาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราคิดกันนะครับ คือเทสโทสเตอโรนหลายคนก็จะแบบว่า อ๋อ ฮอร์โมนผู้ชาย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันสำคัญกับสุขภาพทุกคนเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเอ่อเทสโทสเตอโรนเนี่ยมันทำงานยังไงในร่างกายทั้งผู้ชายผู้หญิง แล้วปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อระดับฮอร์โมนตัวนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน แร่ธาตุอาหาร เครื่องดื่ม หรือแม้แต่อายุ แล้วถ้ามันไม่สมดุลล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น แล้วเราจะดูแลเบื้องต้นยังไงได้บ้าง เพื่อให้เข้าใจมันชัดๆไปเลยค่ะ
ครับผม งั้นเริ่มที่บทบาทในผู้ชายก่อนเลยดีกว่า นอกเหนือจากเรื่องที่คุ้นๆกัน อย่างเรื่องสมรรถภาพทางเพศ ความต้องการหรือว่าการแข็งตัว เทสโทสเตอโรนจริง ๆ แล้วยังเป็นเหมือนกุญแจสำคัญเลยนะครับสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อ กระดูก การสร้างอสุจิ ขน พลังงานหรือแม้แต่อารมณ์ด้วย
อืม ใช่ค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยปัจจัยอย่างเช่นอายุที่มากขึ้น หรือว่าการมีโรคประจำตัวบางอย่างนะคะ อย่างโรคตับ เบาหวาน หรือโรคไต หรือบางทีก็เป็นผลจากการรักษาโรคบางชนิดเนี่ย ก็อาจจะนำไปสู่ภาวะที่ร่างกายผลิตเทสโทสเตอโรนได้น้อยลง หรือที่เราเรียกว่า hypogonadism ค่ะ
อ๋อครับ
อาการที่สังเกตได้ง่ายๆ ก็อย่างเช่น อ่อนเพลีย กล้ามเนื้อลดลง ความต้องการทางเพศก็น้อยลงไปด้วย หรือบางทีก็รู้สึกอารมณ์แปรปรวนง่ายค่ะ
ครับ ครับ แล้วถ้าเราอยากจะส่งเสริมระดับฮอร์โมนแบบธรรมชาติล่ะครับทำอะไรได้บ้าง เรื่องอาหารนี่น่าสนใจนะ โดยเฉพาะสังกะสีหรือซิงค์กับวิตามินดี สังกะสีนี่โอ้โห ได้ยินว่าหอยนางรมนี่เยอะมาก
ใช่ค่ะ เยอะมากจริง ๆ
แล้วก็มีในเนื้อแดง อาหารทะเลมีเปลือก ถั่วต่างๆ ธัญพืชไม่ขัดสี แต่ก็มีข้อสังเกตเรื่องสารไฟเตตในพืชนะครับ ที่อาจจะลดการดูดซึมลงไปบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนวิตามินดี แหล่งง่ายๆ ก็แสงแดดตอนเช้าๆ
ครับ
หรือจากอาหารก็จะเป็นพวกปลาที่มีไขมันอย่างแซลมอน ทูน่า ไข่แดง นมไขมันต่ำ หรือซีเรียลที่เขาเสริมวิตามินดีเข้าไปค่ะ
แล้วนอกจาก สอง ตัวนี้มีสารอาหารอื่นที่สำคัญมากๆอีกไหมครับ ที่แบบอาจจะยังไม่ค่อยรู้กัน
มีค่ะ ที่น่าสนใจมากๆ คือแมกนีเซียมนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ช่วยแค่เรื่องการผลิตอย่างเดียว แต่สำคัญต่อการที่ร่างกายจะตอบสนองต่อเทสโทสเตอโรนได้ดีแค่ไหนด้วย
อ๋อ ครับครับ
นอกจากนี้ก็มีพวกกลุ่มวิตามิน B โดยเฉพาะ บี หก ค่ะ ที่มีบทบาทอยู่เบื้องหลังเรื่องการรักษาสมดุลฮอร์โมน การสร้างพลังงาน ส่วนตัวอื่นๆ อย่าง แอล-อาร์จินีน ก็อาจจะช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือด หรือวิตามิน E ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้องเซลล์ พวกนี้ก็เป็นตัวเสริมที่ดีค่ะ
ครับผม นอกจากอาหารแล้วไลฟ์สไตล์ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย การออกกำลังกายโดยเฉพาะช่วงล่าง
ใช่ค่ะ
การนอนให้พอ การจัดการความเครียด หรือแม้แต่เครื่องดื่มบางอย่าง อย่างน้ำผึ้งผสมขิง น้ำแตงโม น้ำทับทิม ก็อาจจะมีส่วนช่วยเรื่องพลังงาน การไหลเวียนเลือดได้เหมือนกัน แล้วพวกอาหารเสริมล่ะครับ ที่เห็นเยอะๆเลย มันช่วยตรงไหนได้บ้างครับ
คืออาหารเสริมหลาย ๆ ตัวในท้องตลาดนะคะ เขาก็มักจะรวมเอาวิตามินแร่ธาตุที่เราคุยกันไปเนี่ย มาผสมกับสมุนไพรที่เชื่อว่าช่วยได้ อย่างโสมเกาหลี ถั่งเช่า กระชายดำ บางทีก็อาจจะมี ดี เอช อี เอ ซึ่งเป็นเหมือนฮอร์โมนตั้งต้นใส่มาด้วย
ครับ
แต่ต้องย้ำนะคะ ย้ำเลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแค่ตัวช่วยสนับสนุนสุขภาพเท่านั้น ไม่สามารถทดแทนการวินิจฉัยหรือการรักษาทางการแพทย์ได้จริงๆ
ครับ เข้าใจครับ
ถ้าสงสัยว่า เอ๊ะ เรามีภาวะฮอร์โมนต่ำหรือเปล่า ควรจะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนแล้วก็ตรวจเลือด ซึ่งเวลาที่เหมาะคือช่วงเช้าๆ ประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ด โมงเช้า
ครับผม
โดยเฉพาะก่อนที่จะตัดสินใจทานอาหารเสริม หรือว่าจะเริ่มการบำบัดด้วยฮอร์โมนทดแทน ซึ่งมันก็มีหลายวิธี แต่ก็มีความเสี่ยงที่ต้องพิจารณาดีๆ ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ทีนี้เราขยับมาดูฝั่งผู้หญิงกันบ้างดีกว่า ประเด็นนี้อาจจะไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าไหร่
ค่ะ
แต่จริงๆ ผู้หญิงก็ผลิตแล้วก็ต้องการเทสโทสเตอโรนเหมือนกัน ถึงแม้ปริมาณจะน้อยกว่าผู้ชายมากๆก็ตาม ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เท่า
ใช่ค่ะ ร่างกายผู้หญิงสร้างจากรังไข่ ต่อมหมวกไต แล้วก็เนื้อเยื่ออื่น ๆ ด้วย
ครับ และมันก็มีบทบาทสำคัญเลยนะ ทั้งเรื่องความต้องการทางเพศ สุขภาพกระดูก กล้ามเนื้อ นี่จำเป็นต่อการสร้างกล้ามเนื้อเลย
ใช่ค่ะสำคัญมาก
การเผาผลาญพลังงาน อารมณ์ หรืออาจจะรวมถึงสุขภาพหัวใจหลอดเลือดด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ โดยระดับเทสโทสเตอโรนในผู้หญิงเนี่ยจะสูงสุดตอนช่วงอายุ ยี่สิบ ปี แล้วก็จะค่อยๆ ลดลงตามวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน หรือในคนที่เคยผ่าตัดรังไข่ออกไปนะคะ
แล้วถ้าเกิดมันไม่สมดุลขึ้นมาล่ะครับ อย่างเช่น ถ้ามันต่ำไปอ่ะอาการจะเป็นยังไงครับ
อืม ถ้าต่ำเกินไปในผู้หญิงนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้ความต้องการทางเพศลดลง รู้สึกอ่อนเพลีย กล้ามเนื้อไม่ค่อยแข็งแรง อารมณ์ก็แปรปรวนง่าย ประจำเดือนอาจจะมาผิดปกติ หรือเพิ่มความเสี่ยงโรคกระดูกพรุน หรือมีปัญหาเรื่องการนอนหลับได้เหมือนกันค่ะ
โห หลายอย่างเลย แล้วถ้าสูงไปล่ะครับ จะเป็นยังไง
กลับกันเลยค่ะ ถ้าระดับเทสโทสเตอโรนสูงเกินไป ก็อาจจะทำให้ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะ พี ซี โอ เอส หรือถุงน้ำในรังไข่หลายใบ
อ๋อ พี ซี โอ เอส
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจจะนำไปสู่ภาวะมีบุตรยากได้ หรือมีสิวขึ้น ผิวมัน ขนดกขึ้นตามใบหน้าหรือร่างกาย หรือผมบางแบบผู้ชาย หรือน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นก็มีค่ะ
ฟังดูแล้วการวินิจฉัยในผู้หญิงนี่น่าจะซับซ้อนกว่าหรือเปล่าครับ
ก็ต้องอาศัยการตรวจเลือดเหมือนกันค่ะ แต่ก็มีความท้าทายอยู่บ้าง เพราะว่ามันยังไม่มีค่ามาตรฐานปกติ ที่ชัดเจนสำหรับผู้หญิงเหมือนในผู้ชาย
อ๋อครับ
แล้วระดับฮอร์โมนเองก็ผันผวนได้ง่ายด้วย ส่วนการรักษาด้วยฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนทดแทนในผู้หญิงเนี่ย อันนี้ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่เยอะค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้รับรองโดยตรงจากอย.ของอเมริกา หรือ เอฟ ดี เอ สำหรับข้อบ่งใช้นี้โดยเฉพาะนะคะ แถมยังมีความเสี่ยงเช่น อาจทำให้เกิดลักษณะคล้ายผู้ชายได้
ครับ
แต่ก็มีประโยชน์อยู่บ้าง แต่เฉพาะในกลุ่มผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนที่มีภาวะ เอช เอส ดี ดี คือความต้องการทางเพศต่ำจนกระทบชีวิตประจำวัน ส่วนการใช้ ดี เอช อี เอ เสริมเนี่ยก็ยังไม่มีการควบคุมมาตรฐานชัดเจน ดังนั้นการปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างละเอียดมากๆเนี่ยสำคัญที่สุดเลยค่ะ
สรุปได้ว่าเทสโทสเตอโรนเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่บทบาทซับซ้อนจริง ๆ นะครับ แต่ก็จำเป็นมาก ๆ ต่อสุขภาพที่ดีของทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลย
ค่ะ
ส่งผลกว้างกว่าแค่เรื่องเพศเยอะเลย การดูแลรักษาสมดุลก็เลยสำคัญมาก ทั้งจากอาหาร เน้นพวกสังกะสี วิตามินดี การปรับวิถีชีวิต และแน่นอนที่สุดเลย คือการปรึกษาแพทย์เมื่อมีข้อสงสัย หรืออาการผิดปกติ
ใช่เลยค่ะ และมีประเด็นหนึ่งที่น่าชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ คือในเมื่อการรักษาด้วยเทสโทสเตอโรนในผู้หญิงมันยังดูไม่แน่นอน และก็ยังไม่มีค่ามาตรฐานที่ชัดเจนแบบนั้น บางทีการที่เราจะทำความเข้าใจสมดุลฮอร์โมนของตัวเอง อาจจะต้องมองให้ลึกไปกว่าแค่ตัวเลขผลเลือดหรือเปล่า
อืม ครับ
แต่หันมาให้ความสำคัญกับอาการที่เรารู้สึกกับความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวมของเรามากขึ้นว่าเรารู้สึกยังไง สุขภาพกายใจเป็นยังไง บางทีนั่นอาจจะเป็นภาพสะท้อนสุขภาพฮอร์โมนที่แท้จริงของเราได้ดีกว่าก็ได้นะคะ